สวัสดีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราข้ามไป นะครับ ลุงพลเดินมา กับทนายนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ สื่อก็จะมีแต่ช่อง YouTube ที่อยู่สายลุงพลนะครับ ตอนนี้มาถ่ายนะครับ ผมรู้สึกขนลุก ผมรู้สึกขนลุกเลยนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าเห็นบรรยากาศแบบนี้ครับ
หนึ่งดวงหนึ่งดวงให้คุณลุงนะฮะหนึ่งดวงหนึ่งดวงนะฮะ
นี่ครับ ถอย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 ครับ สวัสดีครับท่านทนายครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งด้วยคนครับ
ครับผมได้
นี่นะครับ โอ้โทษนะครับ
ได้ครับผม มาดูรอดูการแถลงข่าวของลุงพลครับทุกคน
นี่นะครับ
นะเดี๋ยวให้ ป้าแตนไม่ได้แสดงนะ ป้าแตนไม่
มันมาอยู่
ได้ได้
<laughs> แล้ว
เปิดก็ได้ไม่เป็นไร ได้
ที่แบบ
การจำเลยนัดแรก จำเลยนัดแรกก็ น่าจะอีกนานประมาณพฤศจิกาธันวา น่าจะ เป็นเดือนแล้วนะเดือน
โอ้ไหม
เป็นเดือนตุลาคมเอา
เราที่ลงเลยน่าจะประมาณพฤศจิกายนธันวา
น่าจะประมาณพฤศจิกาธันวา
คือสืบพยานโจทย์นี่16นัด
ค่ะ
และจำเลยก็8นัด ล่าสุดเลยก็จะเป็นวันที่ประมาณเดือนธันวาคม
ค่ะ
เริ่มสืบจำเลยอ่ะ
อย่างเบื้องต้นเนี่ยฝ่ายโจทก์ก็คือมี
สืบจำเลย
อ๋อมันไม่กด
62ปากเนาะค่ะ
ไม่เป็นไร
ทางฝั่งเราเนี่ยประมาณกี่ปากคะเดี๋ยวอันนี้หนูขอถาม
ไม่ได้ดู
ของเราน่าจะ29
เบื้องต้น 29
ประมาณนะ29ก็เพิ่มเติมอีกประมาณราวๆ29หรือ30 มันมีเพิ่มเติมอยู่
ประมาณ 29
ขึ้นไปอีกฮะ
ค่ะ
29 30 ปาก
อ๋อประมาณ30ปากเนาะ
ครับได้เพราะว่ามันมีพยานที่มี
เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่
ค่ะ
นะ
อย่างวันนี้กังวลไหมคะเพราะว่าก็เจออีกปากหนึ่งละ
วันนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องนะ
อ่า
เป็นการเล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมด
ค่ะ
นะวันนี้สืบพยานโจทย์ผู้เสียหายที่1หรือโจทก์ร่วมที่1นะฮะคือของคุณแม่สาวิตรีนะครับยังสืบไม่จบนะครับวันนี้
ค่ะ อ๋อยังสืบไม่จบ
ยังสืบไม่จบครับ
แปลว่าวันนี้ก็มีแค่คุณแม่สาวิตรีเนาะ
สืบปากเดียวโดยโจทก์โดยอัยการโจทก์เป็นคนถามนะยังสืบพยานโจทก์ไม่หมดปากนี้นะฮะ
อืม
ก็เลยศาลท่านก็เลื่อนไป
อืม
นัดหน้า ความจริงคดีนี้นัดไว้วันที่1คือ1 กรกฎาคมพรุ่งนี้แต่ศาลท่านติดคดีอื่นศาลท่านพิจารณาติดคดีอื่นท่านก็ขอเลื่อนไป ก็เลยต้องยกคุณแม่สาวิตรีนะฮะที่เป็น ผู้เสียหายหรือโจทก์ร่วมที่1ไปสืบพยานต่อในวันที่9 สิงหาคม สืบต่อนะฮะ
แล้วพรุ่งนี้มีการสืบ
ไม่สืบครับพรุ่งนี้ไม่สืบครับเฉพาะคดีนี้ก็ศาลท่านยกเลิกนัดไปครับพรุ่งนี้ครับ
เนาะ
9 สิงหา
ก็ใช้เวลาสืบพอสมควรวันนี้สืบแต่เช้าเช้าเสร็จถึงเที่ยงเที่ยงเสร็จถึงเมื่อกี้พักๆก็ยังไม่จบปากนะฮะยังไม่จบปากแรก
ค่ะอ๋อยังไม่จบแต่ว่า
นะ ยังไม่จบปากแรกสืบโจทย์นะยังไม่จบปากแรกสืบโจทย์เสร็จแล้วต้องโจทย์ร่วมต้องถามอีกนะฮะทนายโจทย์ร่วมถามอีกทนายโจทย์ร่วมถามเสร็จแล้วก็จำเลยที่หนึ่งถามอีกทนายจำเลยที่สองถามอีกเข้าใจว่าปากนี้น่าจะเป็นวันที่9
อ๋อ
สิงหาคมอ่ะจะสืบหมดนะฮะเข้าใจว่าน่าจะสืบหมดได้
9 สิงหาคม
แต่วันนี้ไม่จบนะครับ
อืมค่ะอย่างวันนี้ภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ภาพรวม
วันนี้เป็นแม่น้องชมพู่
อืม
นางสาวสาวิตรี
สาวิตรี
เขาเป็นการ ให้ปากคำกับศาลโดยการ เล่าเรื่อง
เอาเรื่องเหตุการณ์
ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุและก็หลังเกิดเหตุ ยังไม่ระบุชัดว่าเป็นใครเป็นผู้ร้ายในการพาน้องไป จับประเด็นได้ว่า เอาภาพข่าวหลังเกิดเหตุแล้ว จากคำพูดในการให้สัมภาษณ์ในช่องต่างๆมาเป็นข้อพิรุธ ครับ แต่ไม่ได้ตอบยืนยันว่า จำเลยเราทั้งสอง เป็นกระทำนะครับ ดังนั้นก็ ฝ่ายโจทก์ก็เล่าเรื่องไปยังไม่จบปาก ก็ต้องเลื่อนไปในนัดหน้าคือวันที่9 สิงหาคม พร้อมกับพ่อน้องเขาคือนายอนามัย เพราะฉะนั้น นัดหน้าก็จะเป็นที่ว่า แม่น้องชมพู่เล่าเรื่องต่อแล้วก็เป็นพ่อน้องชมพู่แล้วทนายฝ่ายจำเลยถึงจะซักค้าน คำเบิกความที่เขานำเสนอไป ครับ
ค่ะเห็นว่าตอนแรกศาลมีการนัดสืบพยานพรุ่งนี้ต่อก็คือเลื่อนออกไป
วันพรุ่งนี้เนื่องจากว่าเป็นการนัดคดีซ้อนกัน แล้วประกอบว่า พยานเราหลายปาก ไม่สะดวกเลยขอเลื่อนไปก่อนนะครับ เลื่อนไปก่อนเป็นวันที่9 สิงหาคม หลังจากนั้นก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ประมาณอีก15 นัด พอพยานฝ่ายโจทก์ครบหมดปากแล้วของพยานจำเลยก็จะนำเสนอศาลเข้าเบิกความต่อศาล
นี่คือรูปภาพที่ตรงกับคำค้นหา
ราวๆเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ของเรามีพยานที่อ้าง ประกอบการว่าเราไม่ได้กระทำผิดก็ประมาณสัก29 ปากครับ รวมๆแล้วคดีนี้คงจะ สืบพยานจบภายในปีนี้ส่วนคำตัดสินอยู่ที่ท่านจะพิจารณาว่า ช่วงเดือนไหนอย่างไรนะครับ ทีนี้หลักการต่อสู้ของเราก็ยังเหมือนเดิม คือคำถามคือว่า ใครได้ประโยชน์ จากการเสียชีวิตของน้อง แล้วก็ มีสาเหตุอื่นไหมที่น้องจะ เดินหนีหรือลุกหนีออกไปได้เราก็ยังคงเดิมว่า ยังคงเดิมว่าน้องก็ยังมีโอกาสที่จะเดินตามสุนัขที่ชื่อปลาส้มไป นะครับ แล้วก็บังเอิญว่าอาจจะสุนัขปลาส้มทิ้งน้องไว้กลางทาง ระหว่างนั้นน้องก็ ยังเด็กอยู่ก็ผจญไปเรื่อยๆจนน้องเสียชีวิตเองเพราะไม่มีอาหาร
ขอสอบถามนิดนึงค่ะในส่วนประเด็นที่ทางทนายฝ่ายจำเลยอะค่ะบอกว่าปลาส้มน่าจะมีส่วนในการนำน้องขึ้นไปบนภูเขาอันเนี้ยเราน่าจะมีพอเปิดเผยได้ไหมคะว่าพยานที่อ้างอิงอะเป็นพยานบุคคลหรือว่าเป็นหลักฐานแบบไหน
ก็เราคง แสดงข้อเท็จจริงให้ศาลเห็นว่า พฤติกรรมน้องชมพู่เนี่ยสนิทคุ้นเคยและเล่นกับปลาส้มอยู่เป็นประจำเป็นไปได้ว่าวันเกิดเหตุน้องก็วิ่งตาม ในส่วนของพฤติกรรมสุนัข เราคงใช้ นักจิตวิทยานักจิตพฤติกรรมประสาทของสุนัข มาประกอบกับ ความเป็นไปได้ แล้วก็พฤติกรรมที่สุนัขจะทิ้งน้องก็ให้ นักจิตพฤติกรรมของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาไกล่เกลี่ยกับศาล ครับ ก็โดยรวมแล้ววันนี้ ก็คุณแม่เองก็ไม่ได้เห็นว่าใครพาน้องไป แล้วก็ ไม่ได้ ยืนยันชัดเจนมีแต่ว่าประมาณว่า ขณะเดียวกันเวลาก็ใช้คำว่าประมาณว่าครับ เราก็ยังเชื่อมั่นว่า จำเลยของเรา ยังไม่ได้ประโยชน์ในที่มีความอาฆาตมาตร้าย อย่างไรถึงจะได้ประโยชน์จากการฆาตกรรมน้องครับ เราเข้าใจความสูญเสียของแม่เราเข้าใจความสูญเสียของ ญาติ แต่เราก็จำเป็นจะต้องเอา ข้อเท็จจริงให้กระจ่างให้ละเอียดขึ้น ครับคำถามอย่างที่ผมคำถามว่า น้องชมพู่ เสียชีวิตไป จำเลยผมจะได้ประโยชน์อะไร ในทางตรงกันข้าม เขาเป็นป้าเป็น ครอบครัวคนโตแล้วก็ ดูแลน้องเคยพาไป เที่ยวไปทานขนมมั่งแต่อย่างนี้ครับเราก็เชื่อว่าคงไม่มีจิตใจที่จะทำร้ายกันถึงขนาดนั้น หรือมีความอาฆาตหรือมีความแค้นส่วนตัวใดๆ เรายังหาคำตอบไม่ได้ว่าจะได้ประโยชน์อะไรจากการเสียชีวิตของน้องนะครับ
ค่ะพอบอกได้ไหมคะว่า29 ปากเนี่ยค่ะก็คือเราจะมีพยานแบบเป็นประเภทไหนบ้างเพราะว่าอย่างฝ่ายโจทก์ก็จะมีทั้งหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นชาวบ้านแล้วก็เป็นคนสังเกตอีกอะค่ะ
ครับ อันหนึ่งที่เรา เห็นก็คือว่าการพบศพของน้องนะก็เป็นลักษณะของน้อง พิสูจน์แล้วว่าน้องไม่ถูกฆาตกรรม น้องไม่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ แล้วก็ตามที่ดูในปรากฏ รายงานชันสูตรพลิกศพ ก็ไม่พบ DNA ของจำเลยหนึ่งในตัวน้อง เป็นนิติวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ซึ่งก็คงจะต้องเป็นความเห็นของพยานผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะครับ
แปลว่าในส่วนของหลักฐานที่ทางฝ่ายตรงข้ามจะโต้แย้งในเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์เราก็ไม่ได้กังวลในส่วนนี้
ครับเราไม่กังวลเพราะว่าไม่พบ DNA ของจำเลยหนึ่งใน ตัวศพ ครับ
ครับมีใครสอบถามอะไรอีกไหมครับ
โอ้โทษครับ <laughs> เออน้องปามีคนอยู่ข้างหลังไหม ครับไม่เป็น